อาจารย์รัสเซียเนี่ยโดนยึดเงินทุนสำรองดอลลาร์แล้วเนี่ยนะคะพอประเทศอื่นเนี่ยเขาก็
อายัด
อ่า
อายัด
เขาก็ไม่มั่นใจค่ะก็ซื้อเป็นทองแทนค่ะแต่เวลาที่เราซื้อทองก็จะไม่ได้เอาทองก้อนเนี่ยกลับประเทศ แต่เอาฝากเอาไว้อยู่ที่อเมริกา ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็สามารถถูกยึดได้เหมือนกันใช่หรือเปล่า
คุณต้องคุณต้องคุณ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 ต้องแยกก่อน
หรือว่าทองที่เป็นทุนสำรองเขาซื้อกันที่ประเทศไหน
การอายัดไม่ให้เคลื่อนไหว
ค่ะ
ซื้อขายถ่ายโอนไม่ได้ อันนี้เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ยึดกับอายัดไม่เหมือนกันนะ
อันนี้ที่เขาทำคืออายัด
อายัดใช่
ไม่ได้ยึด
ก็อายัดไม่ให้เคลื่อนไหว
ค่ะ
ก็เท่านั้น ยึดนี่คือยึดมาเป็นของตัวเอง
ค่ะ
อันนี้มันปล้นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อายัดก็เหมือนกับปปงอายัดเงินในบัญชีไม่ให้เคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นต้องแยกนะแต่การอายัดก็ทำให้เราไม่เป็นอิสระในการจะบริหารสินทรัพย์ที่เป็นเงินมันไม่ใช่เฉพาะมันไม่ใช่เฉพาะทองหรอก
อืม ค่ะ
สินทรัพย์ที่เป็นเงินตราต่างประเทศอื่นๆเช่นสมมุติว่ารัสเซียซื้อพันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐ
ค่ะ
มันก็เป็นระบบ sweepless อะ
อืม
ถูกไหมโอนเงินไปโอนเงินกันมาเงี้ยก็เขา freeze ก็คือไถ่ถอนเงินต้นเมื่อเขากำหนดเขาก็ไม่ให้
ค่ะ
ก็ยังอยู่นะแต่ว่าไม่คืนดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเขาก็ไม่ให้
อ๋อ
อ่าแต่คราวนี้เนี่ยมันมีความคิดโลดโผนไปกว่านั้นคือมันมีฝั่งหนึ่งที่บอกเฮ้ยยึดเลยนะยึดเลยยึดแล้วเอามาเอามาบูรณะยูเครนอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะคราวนี้คราวนี้ประเทศอื่นเขาก็ต้องปริวิตก
โอ้โห ผวากันเลย ค่ะ
ที่จริงที่เขาทำมันทำสองเรื่องนะหนึ่งที่ทำกับรัสเซียเป็นการ sanction จริงๆเนี่ยแล้วมีผลกระทบเนี่ยอันที่หนึ่งคือเรื่องการอายัดทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศของรัสเซียที่อยู่นอกประเทศไม่ใช่เฉพาะอเมริกานะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเอออะไรต่ออะไรที่มันมีกระทรวงรัสเซียถือพันธบัตรเงินเยนของกระทรวงการคลังญี่ปุ่นก็ขยับไม่ได้ไปถือพันธบัตรที่เป็นเงินยูโร
อืม
ในสหภาพยุโรปในยูโรโซนก็ขยับไม่ได้ไปทองก็ขยับไม่ได้ที่มีอยู่อะนะ
อืม
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นที่เขาทำอย่างนั้นคือเขาตัดการทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศผ่านระบบสวิฟต์เขาตัดออกไม่งั้นเราไปใช้บัตรเครดิตที่รัสเซียก็ไม่ได้เพราะว่าการโอนเงินบัตรเครดิตวีซงวีซ่าอะไรพวกนี้มันมาสเตอร์มันต้องใช้สวิฟต์เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยทำสองอย่างแน่นอนอ่ะบางประเทศเขาคิดว่าอย่างนี้เขาไม่ปลอดภัยเขาก็ต้องหันเหียนไปทำอย่างอื่นอาจจะลดการถือครองพันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ที่เขาคิดว่าไม่ปลอดภัย ก็เปลี่ยนเป็นซื้อทองมากขึ้น
ค่ะ
จีนก็ทำทำแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าก็ค่อยๆทำ
อาจารย์แล้วเวลาที่ซื้อทองอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ไม่ได้เอากลับประเทศเราถูกไหมคะ
เอากลับก็ได้ไม่เอากลับก็ได้
อ่าถ้าไม่เอากลับเอาฝากไว้ที่ไหนคะ
ไม่เอากลับก็ฝากไว้เขามีเขาก็มีคลังมีห้องมั่นคง
ที่อเมริกาอย่าง
มี
ที่คุณผู้ชมบอก
ที่นิวยอร์กมี
อ่า
ที่เกาะแมนฮัตตันมีที่อังกฤษก็มี
ค่ะ
แต่ที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์นะ ถ้าเกิดเขาต้องการจะขายเขาก็ไม่ต้องขนก็ไม่ต้องขนทองจาก เรา
อืม
คือเขาเรียกว่า physical delivery
ค่ะ
เขาก็ออกใบ เขาก็จะออกเอกสาร เป็นใบฝากทองไว้ เหมือนกันก็เหมือนกันน่ะ
ค่ะ
นึกถึงภาพ เราฝากเงินแบงก์เนี่ย เป็นตัวเลขบัญชีในสมุดฝาก ถูกไหม
เรามีแต่ตัวเลข
ถูกไหม
ค่ะ
คล้ายๆกันแบบนั้นถ้าเขาไม่มาอายัดห้ามถอนเราก็ถอนได้
อ๋อ ค่ะ